สวัสดีครับวันนี้เจริมชีครับ วันนี้ตกปลาอยู่ หมีใหญ่ครับหนองบัวครับ ขอนแก่นครับ วันนี้มาตกกับน้องครับนี่ครับลงเบ็ดครับ คนเยอะครับ คนเยอะครับพี่น้องวันนี้ พอดีเมื่อกี้เราตักปลาให้น้องครับไม่ได้ถ่ายไว้ครับนี่ครับขึ้นมาแล้วครับ มีไซส์ครับ ปลานวลจันทร์ครับ
จนก็สบาย
อืม ตัวแรกสวายครับตัวสองนวลจันทร์เพิ่งตักเมื่อกี้ครับขึ้นมา นี่พี่น้อง ตัวใส่ด้วย นี่โอ้ ใส่โลนนิดๆอ่าผลงานครับสองตัวแล้ว
สองตัวแล้วครับวันนี้
นี่ครับวันนี้มีผลงานวันนี้มีผลงานครับ นี่พี่น้อง น้องมีไงครับ อยู่หนองบัวลำพูเอ้ย เอ้ย เออหนองบัวบ้านหนองบัวไม่เป็นหนองบัวลำพูบ้านหนองบัว อยู่ขอนแก่นครับ นี่ครับ พี่น้องลงเบ็ดครับ วันนี้มีผลงานพี่น้องมีมีผลงานครับ คนหลายครับพี่น้องมีคนหลายนี่นี่น้องผู้หนึ่ง ตกปลา ตกชิงหลิวครับ สวยครับใส่นวลจันทร์เลยสวยครับ
ดิ้งห่าง
โอเคครับพี่น้องเดี๋ยวคลิปหน้ามีความคืบหน้าแล้วอัพให้เบิ่งอีกครับ ขอบคุณครับ